ยุทธการคว้าหัวใจคุณชายเย็นชา
เมื่อสาวออฟฟิศยุค 2025 อย่างลิลลี่ตื่นขึ้นในโลงศพ เธอกลับชาติมาเกิดในร่างของเมิ่งเหยาคุณหนูผู้เคราะห์ร้ายในโลกโบราณที่บ้านถูกปล้นครอบครัวถูกฆ่าและเธอก็ตายไปแล้วจริงๆ แต่ชะตากรรมกลับพลิกผันเมื่อชายหนุ่มผู้เย็นชาดุจน้ำแข็งพันปี คุณชายหลินเซียน ช่วยเธอไว้และกลายเป็นเป้าหมายใหม่ในชีวิตของเธอ จีบเขาให้ได้ ไม่งั้นไม่มีใครปกป้องฉันแน่ ด้วยแผนการจีบสุดวายป่วงตามแบบฉบับสาวยุคใหม่ลิลลี่จะพิชิตใจชายที่ไม่เคยเปิดใจให้ใครได้หรือไม่ และเธอจะเอาชีวิตรอดในโลกแห่งดาบและวังวนการแย่งชิงนี้ได้อย่างไร พร้อมหรือยังที่จะหัวเราะร้องไห้และตกหลุมรักไปพร้อมกันใน ยุทธการคว้าหัวใจคุณชายเย็นชานิยายแฟนตาซีคอมเมดี้ที่จะละลายใจคุณ ไม่ว่าโลกไหนก็ตาม
ตอนที่หนึ่งตื่นมาในโลงศพกับภารกิจจีบคุณชาย
เสียงแตรยาวดังลั่นอย่างโศกเศร้า พร้อมเสียงสะอึกสะอื้นของเหล่าญาติพี่น้องผู้คนในงานศพ พากันร่ำไห้ราวกับโลกกำลังจะถล่มแต่ทว่า จู่ๆเสียงครางเบาๆก็แว่วขึ้นจากโลงไม้กลางศาลา โอ๊ย ปวดหัวชะมัด ทันใดนั้นร่างหนึ่งก็ค่อยๆขยับก่อนจะลุกพรวดขึ้นมานั่งเต็มความสูงของโลงท่ามกลางสายตาตื่นตระหนกของคนทั้งงาน ผีหลอก เสียงหวีดร้องดังลั่นยายแก่หมดสติไปคาที่เด็กเล็กร้องจ้าคนเฒ่าคนแก่ปัดไม้เท้าหนีส่วนท่านไต่ซือถึงกับทำไม้จี้ไล่ราวกับเห็นปีศาจตอนกลางวันแสกๆ แต่เจ้าของร่างกลับไม่รู้เลยว่าทำไมผู้คนถึงได้กลัวเธอนัก นี่ฉันอยู่ในโลงศพ เธอมองมือของตนเองสัมผัสใบหน้าอย่างตกใจก่อนจะกรีดร้องด้วยความสยองใช่แล้ว เธอคือลิลลี่สาวออฟฟิศยุคใหม่ที่ยังจำได้ว่าเธอกำลังข้ามถนนหน้าร้านชานมไข่มุกแล้วรถสิบล้อก็บรึม เมื่อฟื้นขึ้นมาอีกทีกลับพบว่าตนเองอยู่ในร่างของหญิงสาวแปลกหน้า ซึ่งตามป้ายหน้าศพเธอชื่อว่าเมิ่งเหยาคุณหนูบ้านพ่อค้าใหญ่ที่ถูกโจรปล้นฆ่าทั้งครอบครัวเมื่อคืน แต่นี่มันอะไรกัน คนอื่นตายไปหมดมีเพียงแค่เธอเท่านั้นกลับลุกขึ้นมาท่ามกลางงานศพตัวเอง และใช่ เธอ ฟื้นคืนชีพ กลางพิธีเผาจริง แต่โชคชะตายังไม่หมดความกรุณา เพราะในวันถัดมา เสียงประกาศจากจวนเจ้าเมืองก็ดังสถานไปทั่วเมืองว่า หญิงใดสามารถชนะใจบุตรชายข้าได้จักได้รับสมบัติหนึ่งเกวียน และได้แต่งเข้าเป็นสะใภ้เจ้าเมือง และเมื่อเธอได้เห็นใบประกาศที่มีภาพของบุรุษรูปงามผู้หนึ่งในชุดผ้าแพรสีเทาหน้าตาหล่อราวกับเทพเซียน แต่เย็นชาดุจดอกบ๊วยกลางหิมะ เธอก็หลุดพูดออกมาทันที หล่อขนาดนี้ฉันจีบแน่ เพราะนอกจากจะต้องหาทางรอดในโลกที่เธอไม่รู้จักยังต้องมีคนปกป้องเธอจากโจรจากภัยและจากการเป็นผีอีกครั้ง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของยุทธการคว้าหัวใจคุณชายเย็นชา คุณชายหลินเซียน คือรักแรกพบ ท่านพี่บุรุษบนป้ายประกาศผู้นั้นคือใครกันหรือจ๊ะ เสียงของเมิ่งเหยาเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นใบหน้าขาวผ่องซับสีชมพูจางราวกับลูกพีชสุกเธอจ้องภาพวาดของชายหนุ่มบนกระดาษประกาศหาคู่ด้วยดวงตาเป็นประกาย นั่นคือคุณชายหลินเซียนบุตรชายเพียงหนึ่งเดียวของท่านเจ้าเมืองซูเหอ สตรีข้างกายตอบอย่างเบื่อหน่าย เจ้าคิดจะไปร่วมสมัครด้วยอีกคนหรือ แน่นอนสิ เมิ่งเหยาแทบจะตะโกนออกไปใบหน้าเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น จนอีกฝ่ายถึงกับอ้าปากค้าง ในหัวของลิลลี่ที่อาศัยอยู่ในร่างเมิ่งเหยาในตอนนี้มีเสียงเพลงประกอบความหล่อกระหึ่มราวกับฉากพระเอกเปิดตัวในซีรีส์จีน หล่อแบบนี้เดินเข้ามาในใจฉันเลยค่ะพ่อคุณ ลินเซียน บุรุษผู้มีสายเลือดสูงสักรูปงามประดุจเทพหยกแต่ทว่า เย็นชาราวกับน้ำแข็งพันปีเขาไม่เคยยิ้มไม่เคยสนใจหญิงใด และมักจะตอบทุกคำถามด้วย อืม หรือ ไปให้พ้น เท่านั้น แต่สิ่งเหล่านั้นกลับไม่ได้ทำให้เมิ่งเหยาหวั่นไหวแม้แต่น้อยตรงกันข้าม มันยิ่งเพิ่มความอยากเอาชนะ จีบผู้ชายแบบเย็นชาเนี่ย มันท้าทายยิ่งกว่าสอบเข้ามหาวิทยาลัยอีกนะยะ ด้วยประสบการณ์จากโลกยุคใหม่ลิลลี่มั่นใจว่าแผนการจีบของเธอจะต้องไม่ธรรมดาและเธอจะต้องชนะใจคุณชายเย็นชาให้จงได้ วันรุ่งขึ้นเมิ่งเหยาเดินทางไปยื่นใบสมัครเข้าคัดเลือกสะใภ้จวนเจ้าเมืองด้วยท่าทางมุ่งมั่น พร้อมเสียงหัวเราะเยาะจากหญิงสาวอีกนับสิบ เจ้าหนูหน้าซีดผู้นั้นก็คิดจะแย่งคุณชายไปจากพวกเราเหรอ แต่เธอไม่หวั่นไม่สะทกสะท้านเพราะในใจมีเป้าหมายชัดเจน เธอใช้เวลาทั้งวันนั้นสืบข่าวเกี่ยวกับคุณชายไม่ว่าจะเป็นสาวใช้ในจวนหรือเจ้าของร้านน้ำชาเธอถามทุกคนเหมือนนักข่าวสายบันเทิง ท่านเคยเห็นคุณชายหลินเซียนยิ้มบ้างไหมเจ้าคะ ครั้งหนึ่งข้าจำได้ว่าเขาเคยยิ้มให้แมวในสวน ข้าเห็นเขาหยุดมองดอกบ๊วยที่กำลังบานเพียงครู่เดียว เศษเสี้ยวข้อมูลเล็กน้อยเหล่านี้กลายเป็นแสงแห่งความหวังในใจของเมิ่งเหยา เย็นชาแค่ไหนก็ต้องมีจุดอ่อน และฉันจะหามันให้เจอ ยิ่งไปกว่านั้นตอนเย็นของวันนั้นเองเธอได้พบกับเขาตัวจริงเป็นครั้งแรก คุณชายหลินเซียนขี่ม้าออกจากจวนพอดีใบหน้าเย็นชาแววตานิ่งสงบ แต่ท่วงท่าของเขากลับเปี่ยมไปด้วยพลังและสง่างาม เมิ่งเหยายืนนิ่งตาค้างลมหายใจสะดุดไปชั่วขณะ โอ้พระเจ้า ของจริงหล่อกว่าภาพวาด10 เท่า เขาผ่านไปโดยไม่มองเธอเลยแม้แต่น้อยแต่ทว่า เพียงชั่วพริบตาเดียวที่สายตาของเขาเหลือบมองมุมหนึ่งของฝูงชนเธอก็แน่ใจว่า เขามองเธอ หัวใจของเมิ่งเหยาเต้นแรงราวกับกลองศึก ตึกตัก ตึกตัก และเธอรู้ในวินาทีนั้นว่า นี่แหละ คือรักแรกพบของฉันจริงๆ ภารกิจจีบด้วยของกิน แม้จะกินไม่ได้ ของกินคือหนทางลัดสู่หัวใจ เมิ่งเหยาวางแผนการใหม่อย่างจริงจังพร้อมโน้ตบุ๊ก ไม่สิสมุดไม้ไผ่จดเคล็ดลับการจีบผู้ชายที่เธอจำได้จากโลกก่อน ของอร่อยต้องชนะใจเขาได้แน่ เธอกระซิบกับตัวเองพลางมองตะกร้าผลไม้ขนมหวานและข้าวกล่องโบราณที่เธอตั้งใจทำเองกับมือ แม้ว่าจะดูคล้ายระเบิดลูกเล็กๆก็ตาม ขอแค่เขากิน เขาต้องใจอ่อนแน่นอน เธอเริ่มจากการส่งขนมไปทางสาวใช้ในจวนเจ้าเมืองโดยไม่ระบุชื่อผู้ส่งใช้ชื่อเล่นว่า ผู้หวังดีผู้ห่วงใยในท้องของคุณ วันแรกส่งขนมกลีบบัวผสมเกลือมากไปนิด วันถัดมาส่งน้ำต้มสมุนไพรที่เผลอใส่พริกแห้งไปแทนเง่าขิง และวันที่3คือซาลาเปายัดไส้ดอกไม้สดแบบไม่มีไส้เลย เพราะเธอเข้าใจผิดว่านั่นคือเทรนด์ healthy ผลคือคุณชายหลินเซียนไม่แต่แม้แต่คำเดียวแต่คนในจวนกลับจำชื่อ ผู้หวังดี ได้ติดหู ของแปลกมาอีกแล้ว มาจากผู้หวังดีผู้นั้นอีกแน่ๆ เธอแอบไปซุ่มดูปฏิกิริยาจากต้นไม้หลังจวนทุกวันจนกระทั่งวันหนึ่ง คุณชายหลินเซียนหยิบซาลาเปาขึ้นมา พิจารณาอย่างเงียบงัน เมิ่งเหยาถึงกับกลั้นหายใจ เขากำลังจะกินแล้ว แต่แล้วเขากลับส่งให้แมวขาวตัวหนึ่งแทน ซึ่งเจ้าแมวก็เลียแค่ครั้งเดียวแล้วก็เดินหนีเฉย หัวใจเธอหล่นวูบ แมวยังไม่เอาเลยเหรอเนี่ย แต่เธอก็ยังไม่ยอมแพ้ การจีบคือศึกยืดเยื้อต้องมีลูกตื้อขั้นเทพ คืนวันถัดมาเธอปลอมตัวเป็นสาวใช้แอบเข้าไปวางข้าวกล่องไว้ตรงโต๊ะในเรือนเล็กที่คุณชายมักอ่านตำราแล้วแนบกระดาษโน้ตเล็กๆว่า ทานให้อร่อยนะเจ้าค่ะข้าน้อยจะเฝ้าดูอยู่ห่างๆ แม้จะโดนแม่บ้านเฒ่าแก่ไล่หลังจนแทบตกกำแพง แต่เมิ่งเหยาก็ยังคงฮึดสู้ต่อไป เธอมั่นใจว่าวันหนึ่งเขาต้องใจอ่อนเพราะคนเราน่ะจะเมินอาหารทำมือทุกวันไม่ได้หรอกจริงไหม สะดุดล้มวันเว้นวันเท่ากับกลยุทธ์รักแม้ของกินจะไม่ work แต่หัวใจของเมิ่งเหยายังคงฮึกเหิม เธอเริ่มวางแผนใหม่ด้วยกลยุทธ์ที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในซีรีส์โรแมนติกยุคใหม่ กลยุทธ์ล้มทับ หากเขาไม่เปิดใจฉันจะล้มเข้าหาเอง เริ่มจากการเดินผ่านจวนเจ้าเมืองช่วงที่คุณชายออกกำลังยามเช้าเธอก็จงใจ สะดุด หินก้อนหนึ่งล้มใส่เขาอย่างพอดีพอดี แต่อันที่จริงคือโยนหินเองแล้วแกล้งสะดุดมัน แต่ลินเซียงขยับตัวเพียงก้าวเดียวหลบอย่างเยือกเย็นราวกับรู้ตำแหน่งล้มล่วงหน้าแล้ว ด้วยซ้ำเมิ่งเหยานอนแผ่หน้าคว่ำอยู่กับพื้นได้ แต่มองปลายรองเท้าหนังขัดมันของเขาแล้วพูดกับดินว่า แผนแรก ล้มเหลว วันที่สองเธอแอบราดน้ำมันลงบนพื้นก่อนเดินผ่านคุณชายแล้วแกล้งลื่นล้มทับ แต่ผลคือเธอหมุนไปสามรอบแล้วล้มเองใส่กระถางต้นไม้ข้างทางเองซะงั้น วันที่สามเธอวิ่งผ่านแล้วพยายาม ตกสลิง จากหลังคาเรือนเพื่อลงมาทับเขา ได้แรงบันดาลใจจากหนังจีนกำลังภายใน แต่เธอลืมว่าตัวเองไม่มีพลังตัวเบา ผลคือร่วงลงมาแบบตุ๊บตรงหน้าคุณชาย ที่หันมามองเพียงเสี้ยววินาทีแล้วเดินหนีโดยไม่พูดอะไรเลย นางคือหญิงประหลาดจากตำราใดกันแน่ เสียงกระซิบของสาวใช้ในจวนเริ่มหนาหูขึ้นเรื่อยๆ แต่เมิ่งเหยาก็ไม่หวั่นเธอมั่นใจในคติประจำใจจากยุคของเธอ ผู้ชายอาจไม่ชอบผู้หญิงล้มบ่อย แต่ต้องมีสักวันเขาจะยื่นมือมารับ ใช่ไหม และในวันที่สี่ใช่แล้วเธอยังไม่เลิก เธอวางแผนให้ล้มหน้าจวนตอนเขากลับมาพอดี พร้อมกลิ้งแบบ slow motion แต่ครั้งนี้เขากลับยื่นมือมารับไว้จริง ๆ มือแข็งเย็นดุจหินอ่อนของคุณชายรองรับร่างเธอไว้ไม่ให้จูบพื้นดินอีกครั้งดวงตาคมดุรีลงเล็กน้อยมองใบหน้าของนางที่เต็มไปด้วยฝุ่น หากเจ้าล้มอีกข้าจะคิดว่าเจ้าตั้งใจ เพียงประโยคนั้น หัวใจเมิ่งเหยาก็เต้นแรงยิ่งกว่าตอนถูกสิบล้อชนเมื่อชาติที่แล้ว เริ่มสนใจฉันแล้วล่ะสิคุณชาย เขียนจดหมายจีบแบบสาวยุค 2025 หลังจากสะดุดล้มมาหลายครั้งจนหัวเข่าช้ำไปทั้งสองข้าง แต่หัวใจของเมิ่งเหยายังเต็มเปี่ยมด้วยแรงบันดาลใจ ครั้งนี้เธอเลือกใช้ อาวุธลับ จากโลกเดิมนั่นก็คือ จดหมายรัก แต่ไม่ใช่จดหมายธรรมดานะจ๊ะ เธอเขียนด้วยสำนวนแบบสาวยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยความมั่นใจขี้เล่น และทิ้งกลิ่นอายความน่าหลงใหลให้อย่างเหนือชั้น เธอใช้เวลาคืนหนึ่งนั่งเขียนใต้แสงเทียนพึมพำกับตัวเองเหมือนสาวติ่งซีรีส์จีนที่กำลังแต่งแฟนฟิกชันให้ไอดอล ท่านชายผู้หล่อดั่งเทพเจ้าหลุดมาจาก TikTok ไม่ มันเชยไปต้องคมกว่านี้ ในที่สุดเธอได้จดหมายฉบับที่สมบูรณ์พร้อมพับอย่างประณีตกลายเป็นรูปหัวใจแม้จะดูคล้ายเหรียญหยกแป้นกลมก็ตามแด่คุณชายผู้ไม่เคยยิ้มให้ใครหากท่านเผลอยิ้มให้ข้าสักครั้งโลกทั้งใบคงต้องหยุดหมุนเพื่อบันทึกช่วงเวลานั้นไว้ตลอดกาลข้าไม่ได้มอบดอกไม้ให้ท่านในวันนี้เพราะข้าเองก็คือดอกไม้ที่อยากจะเบ่งบานในใจของท่าน ปลอข้าวเช้านี้ข้าทำซุปกระดูกหมูใส่ใจลงไปด้วยอย่าลืมลองชิมนะเจ้าค่ะถ้าไม่อร่อยก็ต่อว่าข้าได้แต่ห้ามเมินข้าเด็ดขาดเธอซ่อนจดหมายไว้ในข้าวกล่องแล้วฝากผ่านสาวใช้อีกครั้งโดยแนบชื่อผู้ส่งไว้ด้านล่างว่าจากหญิงผู้อยากเห็นรอยยิ้มของท่านในฤดูใบไม้ผลิในตอนเย็นวันนั้นเมิ่งเหยาแอบซุ่มดูจากรั้วเรือนเล็กหัวใจเต้นแรงจนจะหลุดออกมาคุณชายหลินเซียนหยิบข้าวกล่องขึ้นเปิดออกช้าๆและพบจดหมายเขาหยุดนิ่งไปเล็กน้อยก่อนจะคลี่มันออกอ่านเงียบๆโดยไม่แสดงอารมณ์ใดๆ เขาอ่านแล้วเมิ่งเหยาแทบจะปีนรั้วเต้นด้วยความดีใจแต่ก็ต้องรีบก้มหลบเมื่อเขาหันมาทางต้นไม้ที่เธอแอบอยู่ เขาไม่ยิ้มไม่พูดแต่เขาพับจดหมายนั้นเก็บไว้อย่างระวังก่อนลุกขึ้นเดินจากไปหัวใจของเมิ่งเหยาแทบละลายเขาเก็บไว้เขาเก็บไว้จริงๆนะและนั่นแหละคือสัญญาณแรกว่าแผนจดหมายรักของเธอเริ่มได้ผลแล้ว คัมภีร์จีบชายจาก TikTok และ YouTube หลังจากจดหมายรักได้ผลเกินคาดเมิ่งเหยาก็เริ่มมั่นใจขึ้นมาระดับหนึ่งว่าคุณชายต้องใจอ่อนบ้างแหละแน่แต่ในเมื่อเป้าหมายของเธอคือการครองใจไม่ใช่แค่ทำให้รู้จักเธอจึงนั่งลงพร้อมสมุดจดปากกาขนนกและความทรงจำจากคลิปจีบผู้ชายในโลกก่อน TikTok กับ YouTube คือคัมภีร์รักของมนุษยชาติ เธอเริ่ม list แผนอย่างละเอียด 1 สบตาให้นานกว่าปกติแต่ไม่ให้น่ากลัว 2 ชมเล็กๆน้อยๆแบบธรรมชาติ 3 สร้างความประทับใจด้วยสิ่งไม่คาดคิด 4 ยิ้มยิ้มและยิ้มเข้าไว้ และเป้าหมายวันนี้ก็คือทำให้คุณชายหัวเราะในโลกเก่าเขาบอกว่าผู้ชายชอบผู้หญิงที่มีอารมณ์ขัน เมิ่งเหยาไปยืนรอใกล้โรงฝึกที่คุณชายมักมาออกกำลังกายยามเช้าพอเขาปรากฏตัวเธอก็จงใจปล่อยหนังสือหล่นลงพื้นแล้วพูดว่าขออภัยเจ้าค่ะหนังสือมันหนักไปหน่อยข้าเลยปล่อยความรู้ทิ้งไว้ตรงนี้ เงียบแต่ริมมุมปากข้างหนึ่งของเขากระตุกเล็กน้อยเขาเกือบจะยิ้มแล้วใช่ไหม หรือไม่ก็กลั้นหัวเราะหรือกลั้นหาวคืนวันนั้นเมิ่งเหยานั่งใต้แสงเทียนทบทวนแผนทั้งหมดอีกครั้งโอเค ถ้าความฮาไม่ work งั้นลองกลยุทธ์ใหม่จีบผ่านท่าทางน่ารักน่าชังสไตล์นางเอกเกาหลีเธอลองฝึกทำตาปริบๆหน้ากระจกเอียงคอม้วนผมลูบคางตีมือเบาๆบนแก้มตัวเองแต่เมื่อเห็นเงาสะท้อนในกระจกแล้วเมิ่งเหยาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจ ไม่ไหวฉันดูเหมือนแมวน้ำติดหวัดเช้าวันต่อมาเมิ่งเหยาเปลี่ยนกลยุทธ์อีกครั้งไปยืนริมสระบัวพร้อมท่องกลอนที่แต่งเองดอกบัวในสระสวยงามไม่ต่างจากรอยยิ้มท่านแต่ข้ากลัวใจจะไหวหวั่นหากท่านหันมามองนานเกินไป คุณชายเดินผ่านหันมามองนิ่งๆแล้วพูดเพียงระวังตกสระ ขอบคุณเจ้าค่ะแม้แผนจะล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ทุกครั้งที่เขาหันมามองทุกประโยคที่เขาตอบแม้จะเรียบเฉยสำหรับเมิ่งเหยาแล้วนั่นคือสัญญาณเล็กๆว่าเธอกำลังเข้าใกล้หัวใจเขาทีละนิดทีละนิดหัวใจคุณชายน่ะเหมือนน้ำแข็งพันปีแต่ฉันจะละลายมันด้วยไฟแห่งความมุ่งมั่นนี่แหละโดนเพื่อนบ้านมาว่าบ้าก็ยอมเมื่อหญิงสาวสมัยใหม่ต้องตกยุคมาอยู่ในโลกโบราณเมิ่งเหยาก็ได้ค้นพบความจริงข้อหนึ่งว่า การจีบชายในยุคนี้ไม่ง่ายเลยแม้แต่น้อย ทุกแผนการที่เธอคิดมาทั้งล้มทั้งกลอนทั้งจดหมายทั้งของกินไม่มีสิ่งใดได้ผลชัดเจนสักอย่างแม้คุณชายหลินเซียนจะเริ่มรับรู้การมีอยู่ของเธอแต่ความเย็นชาของเขาก็ยังคงระดับน้ำแข็งขั้วโลกเหนือตลอดเวลาแต่สิ่งที่เธอไม่ได้คาดคิดเลยก็คือความวายป่วงของการเป็นสาวโสดที่มุ่งมั่นจีบชายแบบเปิดเผยในเมืองนี้ข่าวลือเริ่มแพร่สะพัดไปทั่วตลาดนั่นน่ะเหรอเมิ่งเหยา ได้ยินว่าไปล้มใส่คุณชายเจ้าเมืองทุกวันเลยนะ เห็นว่าท่องกลอนใต้หน้าต่างเขาบางคืนยังร้องเพลงอะไรแปลกๆด้วยล่ะบ้าหรือเปล่าหญิงสกุลไหนเขาทำกันแม้แต่แม่ค้าขายผักยังเหลตามองอย่างระแวงชาวบ้านแอบเดินอ้อมเธออย่างเงียบๆทุกครั้งที่เห็นเธอถือขนมหน้าตาประหลาดเดินผ่าน เขาว่าฉันบ้าเหรอเมิ่งเหยาแทบกรี๊ดกลางตลาดแต่แล้วเธอกลับหัวเราะออกมาอย่างหมดจดก็ใช่นะสิฉันมันบ้ารักเขาไงล่ะ แม้จะโดนเมาส์โดนซุบซิบแต่เมิ่งเหยาก็ไม่หวั่นไม่ถอยเพราะเธอรู้ว่าเธอกำลังเดินตามหัวใจตัวเองและถ้าเธอไม่พยายามสุดทางแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าน้ำแข็งก้อนนี้จะละลายไม่ได้จริงและวันหนึ่งในขณะที่เธอกำลังฝึกท่าหมุนตัวส่งดอกไม้ที่ดูเหมือนจะเป็นคิวการแสดงของนักมายากลมากกว่าเธอก็ได้ยินเสียงเย็นๆดังขึ้นข้างหลังเจ้าจะทำอะไรอีกเสียงนั้นคือเขาเมิ่งเหยาหันกลับไปพบคุณชายหลินเซียนยืนมองเธอด้วยแววตานิ่งๆแต่มีแววสนใจจางๆอยู่ในนั้นหัวใจเธอเต้นโครมครามในอกแล้วเธอก็พูดออกไปอย่างกล้าหาญว่า ข้าแค่กำลังจะลองวิธีใหม่ในการทำให้ท่านหัวเราะไงเจ้าคะและครั้งนี้มุมปากเขายกขึ้นนิดหนึ่งใช่เขายิ้มเล็กๆจริงๆเมิ่งเหยาแทบล้มทั้งยืนแต่นี่คือสัญญาณชัดเจนว่า ต่อให้ชาวเมืองจะว่าบ้า ถ้ามันทำให้เขาหันมามองงั้นข้าก็จะบ้าให้สุดทาง คุณชายปัทสาวจอมจุนครั้งแรกที่เขาพูดว่าเจ้ากำลังทำอะไรอยู่หลังจากยิ้มมุมปากครั้งแรกที่ทำให้เมิ่งเหยาแทบจะบินได้เธอก็ยิ่งได้ใจ ครั้งหน้าข้าจะทำให้ท่านหัวเราะจนฟันขาวโชว์เลยให้ได้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของแผนการใหม่การตามติดอย่างไม่ให้เหลือช่องว่างแม้แต่นิ้วเดียวไม่ว่าจะเป็นเวลาเช้ากลางวันหรือเย็นเมิ่งเหยามักปรากฏกายณสถานที่ที่คุณชายหลินเซียนอยู่เสมอแบบบังเอิญบังเอิญเช้าในลานฝึกเธอถือผลไม้หนึ่งตะกร้าบอกว่าจะมาทำบุญให้ไก่ทั้งที่ไม่มีไก่เลยสักตัวกลางวันในสวนบ๊วยเธอแกล้งทำเป็นหลงทางทุกครั้งแล้วเดินมาเจอเขาโดยบังเอิญเป็นครั้งที่6ใน3วันเย็นย่ำหน้าจวนเธอยืนพิงเสาไม้ร้องเพลงจากโลกเก่าเบาๆอย่างรักติดไซเรนเวอร์ชั่นเสียงใสไร้ซาว และแล้ววันที่เธอปฏิบัติการแอบซุ่มดูเขานั่งอ่านตำราอยู่ในสวนกลับเกิดเหตุไม่คาดฝันเธอพลาดท่าเหยียบกิ่งไม้หักเสียงดังกรอบคุณชายหลินเซียนหันมาช้าๆด้วยดวงตาคมกริบดุจดาบที่เพิ่งชักออกจากฝักเจ้ากำลังทำอะไรอยู่เป็นครั้งแรกที่เขาพูดประโยคยาวขนาดนี้กับเธอเมิ่งเหยาเหงื่อตกยิ้มแย้ก่อนจะตอบไปอย่างมั่นหน้าค่ะกำลังศึกษาพฤติกรรมของท่านเจ้าค่ะเพื่อเตรียมเขียนหนังสือเรื่องหลินเซียนในมุมที่ใครไม่รู้ คุณชายนิ่งไปเพียงอึดใจเดียวก่อนกล่าวเพียงสั้นๆไร้สาระจากนั้นเขาก็ลุกขึ้นเดินจากไปทิ้งเมิ่งเหยาให้ยืนอ้าปากค้างในพุ่มไม้แต่ก่อนเขาจะพ้นมุมสวนไปเธอเห็นว่าเขาชะงักเล็กน้อยเขากลั้นยิ้มอีกแล้วใช่ไหมนะ และใช่ ถึงจะโดนว่า ไร้สาระ แต่สำหรับเมิ่งเหยาแล้วนี่คือบทสนทนาที่ยาวที่สุดในชีวิตเธอกับเขา และมันทำให้เธอยิ่งมั่นใจว่า ฉันจะป่วนเขาให้ได้ทุกวันจนเขาเลิกเรียกฉันว่าไร้สาระ แล้วเปลี่ยนเป็นที่รักแทน คู่แข่งหัวใจปรากฏ นางมารลูกแม่ทัพหลังจากคุณชายหลินเซียนเริ่มพูดกับเมิ่งเหยาอย่างมีบทสนทนาเกินหนึ่งประโยคข่าวลือก็เริ่มแพร่สะพัดไปทั่วจวนเจ้าเมืองราวกับไฟป่า คุณชายพูดกับนาง มากกว่าคำว่า ไปให้พ้น เหรอ หรือว่าเขาเริ่มใจอ่อนแล้วจริงๆ แต่ในขณะที่เมิ่งเหยากำลังล่องลอยในอารมณ์แห่งความหวังจู่ๆก็เกิดการปรากฏตัวของภัยคุกคามหมายเลขหนึ่งอย่างไม่ทันตั้งตัว เจ้าคือเมิ่งเหยาใช่หรือไม่ เสียงแหลมแต่แฝงด้วยอำนาจดังขึ้นเบื้องหลังเธอหันกลับไปก็พบกับหญิงสาวในชุดกำมะหยี่แดงร่างระหงใบหน้าสวยจัดจ้านดวงตาคมปลาแฝงประกายความมั่นใจ เธอคือเซี่ยเยี่ยนบุตรีของแม่ทัพใหญ่ผู้มีอิทธิพลแห่งเมืองซูเหอ และยังเป็นอดีตคู่หมายในนามของคุณชายหลินเซียนอีกด้วย ข้าได้ยินว่าเจ้ากำลังพยายามจะเป็นสะใภ้จวนเจ้าเมือง เมิ่งเหยาหัวเราะแห้งๆพลางถอยหลังหนึ่งก้าวก็แค่พยายามเป็นเพื่อนที่ดีนะเจ้าค่ะ เพื่อนที่ดี เช่นล้มใส่เขาร้องเพลงให้เขาหรือทำตัวน่าสงสารทุกครั้งที่เขาเดินผ่าน คำพูดของเซี่ยเยี่ยนเหมือนลูกศรที่พุ่งตรงเข้าเป้าทุกดอก ถ้าเจ้าคิดว่าแค่ความพยายามจะทำให้เขาหันมามองเจ้าก็คิดผิด เธอกระซิบ เพราะข้ารู้จักเขาดี และข้าไม่ยอมให้ใครมาแย่งเขาไปได้ง่ายๆหรอก หลังจากนั้นเมิ่งเหยาก็ต้องเผชิญกับเกมจิตวิทยาสารพัดรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเซียนยื่นดอกไม้ให้คุณชายต่อหน้าเธอทำทีเป็นสะดุดแล้วคุณชายต้องรับไว้ บังเอิญคล้ายแผนของเมิ่งเหยาทุกอย่าง และแม้กระทั่งเข้ามานั่งใกล้คุณชายในงานเลี้ยงพร้อมยิ้มหวานอย่างเจ้าของตำแหน่ง แต่ถึงจะถูกข่มสารพัดเมิ่งเหยาก็ไม่หวั่น เกมจีบชายครั้งนี้ข้าขอเดิมพันด้วยหัวใจและความฮาทั้งหมดที่มี เพราะแม้นางมารจะสวยเก่งสูงสักแต่สิ่งที่เมิ่งเหยามีคือ ความจริงใจความพยายามและความบ้าบิ่นแบบที่ไม่มีใครเหมือน และถ้าฉันจะต้องแข่งจีบกับใครสักคน ก็ขอให้รู้ไว้ว่า ฉันเล่นใหญ่ไม่แพ้ใครแน่นอน เมิ่งเหยาจะจีบคุณชายติดหรือไม่ หรือว่าจะมีเหตุการณ์ที่พลิกผันอีกโปรดกดติดตามช่องเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดตอนต่อไป